เฮ้ยเฮ้ยระวังคนดูหลับเล่นให้มันตื่นเต้นหน่อย ฟอร์มโคตรดีนิ้วโป้งชี้ฟ้าเลยครับวันนี้ โอ้โห จังหวะนี้โกยังยืนงงๆบอกตกลงพวกเองเล่นแล้วเหรอ บอลเนี่ยนะเวลานำแล้วค่อยๆเล่นใจร่มๆ โอ้โหยิงแบบนี้แฟนๆร้องกันคอหอยแทบแตกโอ้โหวันนี้มันเป็นวันของเราจริงๆเลย โอ้โหลูกนี้ไหลได้สุดจัดประหลัดบอกว่าเท่ เหมือนอีกทีมมันตั้งใจส่งบอลให้อ่ะโคตรโหด กดขอร้องละวะอย่าปล่อยให้มันได้จังหวะไปมากกว่านี้กดดัน เหมือนเรา จังหวะนี้รีเพย์ต้องมาเลยครับยิงสวยแบบนี้รีเพย์ต้องมาครับ บอกตรงๆตอนนี้แยกไม่ออกเล่นเกมนี้กับหายใจอะไรง่ายกว่ากัน การส่งแบบนี้เนี่ยนะมันก็เหมือนสร้างเส้นทางสู่ชัยชนะ ส่งดีๆแบบนี้เนี่ยก้าวร้าวกดดันดีเยี่ยมพรีเมียมจริงๆ นำยังไงก็ตอนจบก็ตามนั้นน่ะ ครึ่งทางแล้วโอ้ยโคตรชิว ท่องจำไว้อย่าปล่อยให้ใครเรียกได้ว่านี่เป็นการประทะแบบโคตรสวยสวยสวยวันนี้ฟอร์มเขาดีจริง โอ้โห นายบอลติดเท้าเลย เลี้ยงบอลเยอะไปนะเราอ่ะ โอ้โห โดนอ่านเกมหมดเลยอ่ะ โดนทุกลูกเลยอ่ะ เฮ้ย จังหวะนี้ส่งได้สวยงามเฉียบคมบรรจงจริงๆ อะไรมันจะสวยเซ็กซี่ขยี้ใจป่านนี้วะเนี่ย คำเตือนเขามาว่าเขาโหดว่าต้องหลีกเลี่ยงแล้วนะครับอันตราย โอ้โห เล่น ไม่เป็นไร แบบนี้ต่อให้ก่อน ใจร่มๆกันนะพ่อหนุ่มสามัคคีคือพลังท่องไว้ ขอใช้ภาษาอังกฤษหน่อยนะ Perfect passing ทำไมมันส่งเหมือนเป็นเรื่องง่ายจังวะน่ะ เกมป้องกันยังไม่แข็งแกร่งพอนะปรับปรุง เฮ้ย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 เสียอีกลูกไม่ได้แล้วนะ เราต้องมีไหวพริบปฏิภาณกันมากกว่านี้เราเปิดโอกาสให้เขามากไปอ่ะ ฟังตามนี้สร้างจังหวะโอกาสย้ายเข้าอ่านเกมออกทำลักษณะนี้ส่งสวยรวยเสน่ห์เท่จริงๆแบกทีมมากๆฮะ สร้างโอกาสบ่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับการสร้างชัยชนะ